เอาจับดู
มันไม่มี
แป๊บนึง ไม่ยอม
โอ้ ลงบักห่านี่ไหม
นั่น นั่น โดนอะไรแล้ว
โอ้ย
ใบไม้
โอ้ย อย่าว่ามีปีงเด้อ โอ้ย ปีงบ่ไกลเลย ให้พ่อแกลงไปบ่เนี่ย
นี่ครับ วิธีการจับปลาสองมือเป็นปลาดุกนะครับผม จับยังไงถึงจะได้
ไปเลยนี่ ไปปกหลืบหินนะ หันคือเก่า เดี๋ยวสิเฮาสิไล่ทางนี้
อ๋อ มันหนืดแล้วเหรอ
เป็นการจับสองมือด้วยมือเปล่านะครับผม ถ้าเรามีอุปกรณ์เราก็สามารถที่จะจับได้เยอะกว่านี้
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่ะ ตอนนี้ท่าทางจะโดนแล้วล่ะ ได้ละ ได้ละตัวหนึ่ง เห็นลักษณะการตีน้ำไหมครับผม <laughs> กระจายครับผม นานๆจับที ต้องใช้กลยุทธ์ดั้งเดิมที่เคยทำมา รอดูครับ รอดูมุดน้ำ โอ้ ได้มาหรือยัง นี่แน่ ยังไม่เห็น เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับผม รออีกแป๊บหนึ่ง มารอดูกันแป๊บหนึ่ง แม่ การจับปลาดุกเนี่ยมันยากมากเลยนะครับผม ถ้าโดนเงี้ยงกับมันขึ้นมาก็ มือนี่บวมได้ทั้งวันเลยนะครับผม เจ็บปวดมาก นี่ตัวที่ได้มา
ได้แล้วตัวหนึ่งครับผม
โอ้ ตัวยังใหญ่เลยครับผม
กว่าจะได้สักทีหนึ่งอะ ได้มากี่ตัวแล้วครับตอนนี้
อุ้ย อย่าหยุด
เพราะว่าไปแปะฟังเหนียวก่อน
ฟันออกดีๆ เบิ่ง
เอาแปะฟัง
เฮ้อ บ่ เฮ้อ ลูกมันขึ้น
เอาเงินก็อย่านะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรื้อแหนะครับผม รื้อแหก่อนที่จะ อันนี้ไม่ได้หว่านนะครับผม เป็นวิธีการลากแหเฉยๆ ลากเพราะว่าสระมันมีขนาดค่อนข้างไม่ใหญ่มาก จึงไม่ต้องหว่านเอา เพราะใช้ เขาเรียกอะไร วิธีใช้อะ มันใช้ได้หลายวิธีด้วยกัน เช่น ใช้หว่าน ใช้ลาก ใช้ คือมันใช้ได้หลายวิธี ถ้าเรารู้จักวิธีการทำมาหากินอะเนาะ ใช่ปะ ก็ลองดูครับ นี่ มันเหมือนวิธีการหาเงินนะ มันหาได้หลายวิธีมากเป็นล้านวิธี แต่ด้วยเราถูกปลูกฝังมาให้หาแบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้ต่อไป
โอ้ย อยู่นี้นะฮะ ก็เมียนะกูไง เดี๋ยวมาสั่นให้กูแม่งเก็บตัวหูมาสั่นเลย โอ้ย กูอะ
บ่แม่น ขนาดหางเงี้ยงก็บ่กะ บ่หลุดดอก มันจับมันบ่ได้
บ่ มันหางเงี้ยงข้างนึง หางเงี้ยงแต่ข้างนึง
ไป ไปทางไหน
ไปไล่จากฝั่ง
โอ้ย โอ้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
แล้ว
ไปทาง ไปทางกัน ไปทางกัน
อุ้ย
บ่มันต้องไปไล่มันตะฝุ่นนะแม่นบ่
มาขยายเอา เอาไปไล่มาจากนู่นคนหนึ่งไป
บ่มาดอก
ไม่มาเหรอ
มัน
ผมอะไรเอง
ว่าบ่ต้องไปบ่ต้องไปบ่ต้องไป
ไล่ฟังไม่เลยนี่
เพราะมันอยู่พักหินอยู่เลยนี่
อุ้ยอุ้ย
ไป
แม่อยู่ขอบ
บริการ ตรงไปไหนมันจะพูด
นี่นะนี่ยินเหรอละ
ทำไม
พอออกไป
นี่มันอยู่โคนนี้
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้วพอแล้วจังหวะมันก็หุ่นขึ้นนี่ เอาเลย
ลง ลง
มันรุ่นเขาเอาไปน่ะ รถเขา
เล่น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 
ใส่งาแกนเป็นลืมหิน